สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้มีมีดเหน็บนะครับ มีดเดินป่ามีดทรงเป็นมีดเหน็บนะ ออกเป็นสไตล์เหน็บเหนือครับท้องตื้นๆขึ้นรูปมาจากเหล็ก N695 ครับของโบเลอร์ครับเหล็กชุดนี้น้าตี๋ซื้อมาจากบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดนะครับสรรพคุณของเหล็กตัวนี้ก็คือแข็งเหนียวต้านสนิมนะครับครบเครื่องเลยนะครับถามว่าเป็นสนิมไหมเป็นนะครับเป็นสนิมอยู่แต่ว่าเป็นช้านะครับเป็นช้า มาดูครับมีอยู่2รุ่นครับ เป็นรุ่น 7 นิ้ว กับรุ่น8 นิ้ว มี2รุ่นนะครับมาดูเล่มที่1กันนะครับ นี่เล่มที่1สวยนะครับ เนี่ยกึ่งแคมกึ่งเหน็บสวยมาก ความยาวอยู่ที่ 8.1 นิ้วหรือ 8 นิ้ว 1 หุนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 1.8 นิ้วนะครับสันหนา 5 มิล ชุดนี้จะหนา 5 มิลทั้งหมดเลยนะครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟขัดขาวกึ่งเงา safeguard ทองเหลืองด้ามจับไม้มะค่า ใส่หมุดอยู่2จุดครับมีรูร้อยเชือกท้ายด้าม น้าตี๋ชอบท้ายด้ามตรงนี้ครับมันงอนดีครับล็อกอุ้งมือดีนะครับเนี่ย นะครับ รุ่น 8 นิ้วกับรุ่น 7 นิ้วราคาเท่ากันนะครับ ราคาเท่ากันราคา 2,500 บาทครับ 2,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับเพื่อนๆจะได้ซองไข่เด็กลายเคปล่าด้วยนะครับ นี่มาดูไข่เด็ก นี่ครับเป็นไข่เด็กลายเคปล่าสวยงามมาก ถูกมากๆ 2,500 บาท ต่อไปครับเล่มที่2ยาวเท่ากันเลยนะครับ 8.1 นิ้ว กว้าง 1.8 สันหนา 5 มิล สวยงามแตกต่างที่สีของด้ามเท่านั้นเองเล่มที่2นี่สีจะเข้มหน่อย สีออกเข้มๆนะครับสวยนะครับ เนี่ยน้าตี๋เป็นคนมือ ไปโทนใหญ่นิดๆนะครับด้ามจับยังเหลืออยู่เลยครับ8 นิ้วที่เหลือเฟือเลยนะครับ ตัดไม้ใหญ่ได้ แต่แขนเพื่อนๆจะหมดแรงก่อนหรือเปล่านะครับ ต่อไปครับเล่มที่3เป็นรุ่น 7 นิ้ว 7.1 นิ้ว กว้าง 1.7 ครับ 1.7 แก่ๆเกือบๆ 1.8 เหมือนกันครับ สันหนา 5 มิลนะครับ นี่สวยงามมากมองมุมนี้กันบ้างครับ ด้ามจับเป็นไม้บ้านเก่านะครับ ทุกเล่มนะครับ เป็นไม้บ้านเก่าไม้มะค่า ไม่ต้องห่วงว่าไม้มันจะหดหรือจะยืดนะครับ อานาติลืม test คมมีดให้ดูนะครับ นี่คมหวานๆนะครับ สองเล่มนี้ก็คมหวานๆ นี่คมหวาน คมหวานนะครับ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ นาตีก็ระมัดระวังไปด้วยกลัวจะบาดมือ ต่อไปครับ เล่มที่ 4 ความยาวอยู่ที่ 7.1 นิ้วครับ กว้าง 1.7 เท่ากันนะ เท่ากันนะครับ ด้ามจับ สวยงามครับ มีซองไข่เด็กด้วยครับ นี่นะครับ ราคา 2,500 บาท ความยาวต่างกันแค่นิ้วเดียวนะครับ 7.1 นิ้วกับ 8.1 นิ้ว เพื่อนๆชอบเล่มไหนก็ add ไลน์ใต้คลิปครับ ทักน้าตี๋มาได้นะครับ ราคาเท่ากันนะครับ เล่มละ 2,500 บาทพร้อมส่งครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ สวัสดีครับ